พี่น้องสิให้เบิ่งอันหนึ่งครับ พี่น้องเห็นบ่ครับผม เห็นบ่นี่ พี่น้องว่าแม่นอีหยังนี่ครับ พี่น้องว่าแม่นหยังครับ เบิ่งเอาครับผม เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ อยู่ติดมือนี่เด้นี่ ใกล้ๆเด้พี่น้อง นี่ใหญ่ๆนี่ก็มีครับ เบิ่งเอาครับนี่ พุ้นน่ะ เฟียอยู่นำหินครับพี่น้อง นี่ครับ เฟียนำหินเนี่ย เอา บืนขึ้น เอา ปาด โอ้ย มันสิจับเอานี่ มือสิซูนแล้วเด้นี่แหม นี่แหม มือแหม มือจนสิซูนแล้วเด้พี่น้อง บ่หนีเลยครับ บ่หนีเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เปิดใบไม้ออก นี่ครับ เปิดใบไม้ออกก็ยังอยู่แหม ปาดโธ่ โอ้ย เบิ่งเอา ปาดโธ่ ปาดโธ่ บอกเลยคำเดียวว่าปาดครับพี่น้อง เอา ปาด ปาด เดี๋ยวสิไปเบิ่งเซียนญ้อยกบาดตัวนี้ เซียนญ้อยกครับ ยกปลา ยกสะดุ้งครับ ยกสะดุ้งเอาปลางอมครับพี่น้อง ฝั่งพุ้นสิได้บ่ มีสะดุ้งอยู่ด่างหนึ่งทางพุ้นนี่พี่น้องเด้อ ปลามันง่อมครับ ปลามันง่อมเพราะว่าเพิ่นเปิดประตูน้ำแฮงครับ ปลาตื่นมันเลยง่อม เอา ไปเบิ่งเอา แต่ตอนเว็นเพิ่นตักเอาครับพี่น้อง มาแล้วตอนกลางคืนเนี่ยมายกสะดุ้งเอา ก็ยังเหลืออยู่ เอ้า สิได้บ่ พุ้นน่ะติดเต็มไอ้สะดุ้งอยู่ มีแต่ปลา ไอ้ปลากระแยง ปลากระแยง เอา เอาละครับ ฝั่งพี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะครับ ติดไอ้ด่างสะดุ้ง ต้องได้ค่อยๆปลดเอา เบิ่งเอาบัดนี้ พุ้นนะครับ เห็นบ่ครับผม เต็มเลย เห็นเลย พุ้นน่ะ ปาด เป็นแพเป็นแพอยู่ เอ้า ทางนี้ก็หลายครับ โอ้ ปลากดปลากระแยงครับ อ๋อ เดี๋ยวมาลุ้นกันสิเข้าบ่ สิเข้าบ่พี่น้อง มาลุ้นกันครับ พุ้น ฝั่งพุ้นก็ว่าได้แต่ปลากดว่าซั่นว่า ปลากดล้วนๆว่าซั่นว่าทางพุ้น <laughs> แม่ง ทางพุ้นก็ได้ พุ้นก็มีอีกด่างหนึ่งครับ นี่ครับ บริเวณประตูครับพี่น้อง ประตูระบายน้ำสามพร้าวครับผม เอา เปิดน้ำแฮง ปลาได้ลงมา เอา โอ้ ได้หลายเติบเลย คราวเดียว เอา วืบ เข้าบ่ เข้ามาบ่ มันบ่ทันแล่น มันซ้ออยู่แต่หม่องเก่า โอ้ย สามสี่ครับ สามสี่ครับพี่น้อง ปลากระแยงครับ โอ้ นี่ครับ ปลากระแยง ปลากระแยง โอ้ย โอ้ย <laughs> ปลากดหมู่พุ่น ทางพุ่นก็ถือเป็นหมู่ อ๋อ อู้ย แม่นอีหลีพุ่นน่ะ เต็มเลย แต่ว่าหม่องหั้นหลายที่ใต้สะพานน่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอามันได้ <laughs> มันอยู่ติดฝั่งเลยเด้ อยู่นำจั่งซี้แหม ข้างๆ แบบ ติดนำโขดหินโขดหยัง เออ เนี่ย หัวโตอยู่ แต่อยู่พุ่นมีแต่ปลากระแยงกับปลากดหลาย มันก็ตัวใหญ่
ๆ อยู่ในเคิมแล้วในเคิม
เออ นี่มันบ่ออกมาเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ แต่มันออกมาเนี่ย
น้อยก็ออก มันก็ลอยหน้าลอยหลังนี่แหละ
แต่มันแล่นออกมาเฮ้ย นี่อยู่ป่านี่มันออกมาก็หลายอยู่นี่ พุ่นน่ะ แม่ง พุ่นน่ะ แม่ง เป็นแพเป็นแพอยู่ เอ้า
มันไปอยู่ขาเขาไป
เออ อยู่ข้าง โอ้ย <laughs> จับออกกันน่ะ นี่ไหม ตัวใหญ่นี่ไหม สองตัวไหมครับ นี่ไหม นี่ไหม นั่นน่ะ อึ๊บ เอ้า จับก็ได้เด้พี่น้อง เบิ่งเอา พุ่นน่ะ โอ้ย มันง่อมคักหลาย เอ้า นี่ปลาขาวอีไทยไง จับเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอ้ย เอ้า สวดบ่ เอ้า ลุ้น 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 พุ่น ติดตามมาแล้วมั้งหั่น เดี๋ยวบ่ อุ้ย ปลาหากล้วยก็ได้ รอด
รอด
รอดไปแล้ว อ๋อ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ เอา อาจสิตื่นแหน่จักหน่อย โอ้ ฝั่งพุ่นคือได้ปลากดดีแท้ เฮาคือได้แต่ปลากระแยง
มีบ่ปลากดเด้อ แต่ปลากระแยงอะนะ เหม็นขี้เห็นปลากดนะ ผมบ่ถึงดินนะ มันถึงดินนี่ถือปลากดอยู่
ติ
ตอนนี้ใต้
โอ้ มันอยู่ใต้ติ สะดุ้งบ่ถึงดิน
เนี่ย สะดุ้งน้อยๆ
โอ้ย โอ้ แถวนี้ปลาขาว โอ้ ปลาขาวมันถืกกันฟุดไอ้นี่เนาะ ถืกไอ้น้ำมันขุ่นมันเลยอันนี้
ปลากดปลากระแยงเนี่ย
อุ้ย นี่ นี่ แม่น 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 จับได้อยู่บ่ล่ะ จับหนวดเลย <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาครับ เอาง่ายๆ จังซี่ล่ะ เอา อย่าจือ เอา ฮะ พุ่นบ่ เออ หันกล้องไปมันบ่ค่อยถืกเตี้ย <laughs> เออ <laughs> สามสี่ <laughs> สามสี่ตัวอยู่ เอ้า พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ล่ะ นี่ครับ พี่น่ะ พี่น่ะ มาอีกแล้ว โอ้ มันก็มาเรื่อยๆ คือว่าตัวนี้ ออกมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ นี่ เอาเต็งหัวมันบ่ปัดขึ้น มันลอยออกมาเรื่อยๆ อยู่ มันเลยบ่ย่านไฟเลย นึกว่ามันสิตื่นไฟ นี่ตัวหนึ่ง อยู่ข้างๆ จับได้คือเพิ่นบ่นี่ อุ้ย บ่ได้ ว่าสิจับหนวดมันบ่ได้ อันนี้ปลาอิหยังก่อนนี่
ปลาขี้เหี้ยโอ้แซ่บเลยครู
เตี้ย
เนี่ยมันเป็นอ่อนๆอ่อนดีแต่มันบ่ค่อยได้มันอยู่ในอันนั้น
มันปลากดหินนี่ยังบ่แม่นบ่ที่เขาว่า
บ่ปลา
โอ้นั่นๆไปแล้ว
ผมขายโลละ400คนนี้นะสุดนั้น
ปลาแม่นบ่
มันเป็นปลาตัว้เนี้ยอ่อนๆไหม
โอ ที่ แซ่บดีครับ
จับเบิ่งดูนี่ครับแม่นแซ่บ
โอ้เนี่ยนุ่มๆอ่อนๆเนาะ
คือหมูปลาหมูนี่ไหมโอ้
โอ้
ปิ้งอยู่โอ้ยมันจะจอด
โอ้คนน่ะแม่งอันนี้ก็ยังมาเนาะแม่งไอ้ อิหยังเวลาเขาไปสอน อันนั้น มาแล้วมาแล้วอู้มาแล้วมาแล้วอู้ยแต่ปลากระแยงครับจังหวะนี้ครับ ปลากระแยง ปลากระแยงอีกสอง สามตัว โอ้ ถึกสุบาทอยู่
อันนี้ได้แต่ปลากระแยง
<laughs> โอ้เนี่ยมันเข้ามาเนาะแดกเข้าไปหันมันบ่เข้าบ่นะ ยัดปลายมันเข้าไปไหม
ต้องไม่ดอเนาะ
เออ โอ้ยสอน เป็นหมู่เป็นหมู่บ่แตกออกมาเดี๋ยวมันซืนมันสิแล่นเลยนะ แต่มันซืนน่ะ มันอยู่ไอ้หน้าบานมันไหลแห้งมันอยู่บ่ได้มันถอยออกมาพี่
หอมมันเขาเปิดน้ำ โอ้ยดำตึกเวิกอยู่นั่นเนี่ยตาก็
ช่วงง้อมใหม่ๆเนาะคือสิ
ต้อง
สับลาบอยู่เนาะ
ครับ ไปอยู่ครับ อันละ15 บาท
ฮึบฮึบเอาปะ เอามาคือเขา แต่มาตัวหนึ่ง อ๋อพอได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ คักขนาดเลย แน่นอนแน่นอนครับ นกย่อปลางอมครับพี่น้องปลากระแยงปลากดปลากระแยงครับผม พอได้อยู่ครับพิกัดสามพร้าวนะพี่น้องนะบ้านสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีครับผม